สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมา episode ที่ 74 กับสุขภาพวันละตอนนะครับ ก่อนอื่นผมขอเช็คเสียงนิดนึงก่อนนะครับ มาหรือยังมาหรือยังนะครับ เสียงเรามาไหม ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมา โอเคนะครับ เสียงก็เรียบร้อยดีนะครับ ผมก็แชร์ไปนิดนึงก่อนนะครับ ก็กลับมานะครับ จากภารกิจช่วงนี้ก็เดินสายนะครับ ไป เกี่ยวกับด้านสุขภาพหลายที่เลยนะครับ ซึ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านอายุรเวชเกี่ยวกับ anti aging อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ แล้วก็ โอ้ปีนี้เป็นปีที่บอกว่าเทคโนโลยีด้านอาหารนี่ตื่นตาตื่นใจเนาะใครตามไม่ทันก็ ต้องพยายามดูข่าวนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีมากๆหลายๆเรื่อง เช่น พวกเทคโนโลยีอาหารที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยนะครับ หรือ เกี่ยวกับความแก่ชรานั่นเอง ซึ่ง ผมก็เพิ่งรู้นะว่าปัจจุบันคนเริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับความแก่ชราเนี่ยว่า 35 ลูกค้าเราก็เริ่มเยอะรู้สึกว่า เริ่มตัดสินใจการทานอาหารที่เกี่ยวกับ anti aging สูงขึ้นนะครับ เข้าคลินิกหรือปรึกษาหมอหรือออกกำลังกายเนี่ย เยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยนั่นคือ Wolffia นะครับ หรือผำหรือ superfood ของคนไทยที่เราเรียกว่า Green Caviar นั่นเองนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ได้รับ การมาเยือนนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ต้อนรับนะครับ ได้ต้อนรับคณะนะครับของอาจารย์นะครับดร.บุ๋มนะครับดร.บุ๋ม มาเยี่ยมนะครับดร.บุ๋มเป็นใครใช่ไหมครับผมอธิบายผมอ่านอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออ่านเพราะว่าเดี๋ยวอ่านชื่อท่านผิดนะครับ ขออ่านก่อนนะครับ ดร.บุ๋มนะครับ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นะครับพรดารันนะครับ จุลกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารนะครับ ก็ อาชีพของท่านง่ายๆครับ ทำอาหาร สุขภาพที่เกี่ยวกับโภชนาการนะครับ นำส่งเข้าไปตาม โรงพยาบาลการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ น้ำมันสุขภาพอาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็น มือหนึ่งชั้นยอดของเมืองไทยแล้วก็ผมโชคดีมากนะครับแล้วก็ทุกท่านก็คงโชคดีเหมือนผมด้วยเพราะว่า ท่านก็ได้ทานนะครับสิ่งที่ทางด็อกเตอร์เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าภาษา เชฟก็เรียกรังสรรค์เมนูประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปไล่เรียงว่าทำไมผำถึงโดดเด่นทำไม หลายๆบริษัทหรือหลายๆหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้าไป ที่เรียกว่าอะไรครับเข้าไปดูแลหรือส่งเสริมทั้งการผลิต นะครับแล้วก็การแปรรูปเพื่อเป็นอาหารด้านสุขภาพนะครับรวมถึงสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็โอ้โหเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากๆเลยนะครับวันนี้ก็มีกระทรวงเกษตรกระทรวง อุตสาหกรรมนะครับที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวกับด้านการพัฒนาขีดจำกัดนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็เกี่ยวกับอาหารสุขภาพซึ่งเป็น global trend นะเป็นเทรนด์โลกเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ผมทานตัวนี้ให้ดูที่ทานทุกวัน ตอนนี้น้ำหนักลงมาอยู่ 85.2 เมื่อเช้าลงมา4โลกว่าแต่ต้องบอกว่าไขมันลดเยอะมากนะครับไขมันลดเยอะมากแล้วผมปรับตอนนี้ปรับมาทานตัวนี้ เป็นโปรตีน Wolffia นี่ ทานชงให้ดูสดๆเลยอันนี้ผมตักมาแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องตักในรายการ ก็มีกระบอกเชคครับแล้วก็มีตัวนี้ ผมว่ามันสะดวกมากเพราะว่า สังเกตนะ คือหน้าใสแล้วก็ผิวใส แล้วก็ ผมว่าเดือนกว่าเนี่ยกางเกงเอวลดไปประมาณนิ้ว2นิ้วคือที่มันลดเร็วอ่ะผมว่ามันลดไขมันมากกว่าคือหุ่นที่มันเปลี่ยนคือไขมันมันได้มากกว่าแล้วก็ ต้องบอกว่ากิจกรรมผมเยอะมากเยอะมากนะครับ เราก็ศึกษาร่วมๆไปกับลูกค้าเนาะเราก็ รู้สึกว่า การทานอาหารเสริมเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอาหารเสริมหรือเปล่าแต่อาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่อาหารเสริมหรอกคุณเบสมันคืออาหาร ธรรมดานี่แหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปร่างไปให้สะดวกขึ้นนะครับจริงๆมันก็คือสมูทตี้5หมู่มันคือสมูทตี้5หมู่แต่เป็นซุปเปอร์สมูทตี้ แล้วก็พอเราได้ Wolffia มาเนี่ยโอ้โหมัน เหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่แบบไปเติมเต็มความเจ๋งของโปรตีนชีวจิตให้มันแบบ ได้โปรตีนดีขึ้นได้วิตามินดีขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อวานที่พูดคุยไปคือมันไม่มีคาร์โบไฮเดรตอะเหลือเชื่อเนาะเหลือเชื่อนะครับอ่ะผมขอทานก่อนขออนุญาตนะครับ เทแล้วกันจะได้เห็นสีสวยดีนะครับ สวยงามมาก นี่ นะครับสวยงามมาก โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่า รสชาติเป็นอย่างไรใช่ไหมรสชาติมันก็จะ creamy มีความคล้ายถั่วเอางี้ดีกว่าคล้ายๆถั่วคั่วหอมๆกลิ่นมันเหมือนอัลมอนด์คาราเมล ดีมากครับแล้วก็ตัวสูตรที่เป็น Wolffia เนี่ยมีคนถามว่ากลิ่นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงแตกต่างกับตัวเดิมไหมใช่ไหมครับกลิ่น รสชาติเนี่ย เหมือนตัวเดิมเลยแต่ผมบอกได้เลยว่า มันทานง่ายกว่าอย่างนี้ดีกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะมีความคล้ายชาเขียวของแท้ คือมัทฉะเนี่ยมันจะมีความ มันจะเป็นกลิ่นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตัว Wolffia เนี่ยมีกลิ่น texture ตัวต้นตำรับมันคล้ายๆมัทฉะเลยนะครับประมาณนี้เลยอ่ะเราไปไล่เรียงนะครับใครเข้ามาดูสดกดไลค์กดแชร์เม้นคุยกับผมได้นะเม้นคุยกับผมได้นะครับเมื่อวานเนี่ย ท่านด็อกเตอร์ก็ เดินทางนะครับมากับคณะที่เกี่ยวกับคณะวิทยาศาสตร์มีด็อกเตอร์มาหลายท่านนะครับรวมถึง คณะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาหารด้วยมาประมาณ7ท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะเอารูปคล้ายๆรายงานข่าวให้ดูนะครับแต่เมื่อวานก็เลยชักชวน ท่านก็แบบ ไม่เอาคุณเบส <laughs> ไม่ไลฟ์ได้ไหมเนอะแต่ไม่น่าเชื่อนะพออยู่ในกล้องแล้วก็สัมภาษณ์ไปท่านก็ ตอบตะกุกตะกักแต่ว่าจริงท่านมีความรู้เยอะมากเลยนะเยอะมากคือนั่งสัมมนาหรือนั่งประชุมกันเนี่ยแบบ โอ้โหแบบเราฟังแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหเมืองไทยเนี่ย เฮ้ยมันมีของเจ๋งแบบนี้เลยเหรอคือ นี่มันดีมากๆเลยนะครับก็ ท่านก็มาเล่าเรียงให้ฟังเพราะว่าตอนนี้ถึง segment ที่ กำลังจะ นำไป ตรวจวัดนะครับแล้วก็ อาจจะเติมอะไรบางอย่างเพื่อให้การทานเนี่ยนะครับคือแนวทางในการทำ Wolffia Superfood ร่วมกับยูสมายนะครับคือเขาจะพัฒนาโปรตีนชีวจิต ให้ออก ไปถึงขีดจำกัดสูงสุดนั่นก็คือ ลักษณะของการใช้ ข้าวกล้อง3สีถั่ว5สีผัก7อย่างแล้วก็มี Wolffia Superfood เป็นพระเอกอันเนี้ย จะออกปลายปีหรือต้นปีหน้าซึ่ง พัฒนาขึ้นไปขั้นหนึ่งเลยนะครับก้าวกระโดดไปเลยแต่วันเนี้ยนะครับก็มาถึงในจุดที่ ถึงจุดสูงสุดและของสูตรนะครับของสูตร Wolffia เพียงแต่ว่ารอบหน้านะครับจะนำไปพัฒนาคือการเพิ่มพวกกลุ่มข้าวกล้องกับถั่ว5สีเข้าไปนั่นเองนะครับแต่อันเนี้ยคงไม่ได้จำหน่ายปีนี้หรอกปีนี้คงจะเป็นลักษณะของโปรตีนชีวจิต Plus Wolffia Superfood ซึ่งเป็นสูตรที่เรียกว่า Final Proof และ ถือว่าสมบูรณ์แบบทั้งปริมาณอาหารสารอาหารรสชาตินะครับความลงตัวระหว่างโปรตีนวิตามินไขมันเกลือแร่ต่างๆเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์แบบและสมดุลสุดแล้วนะครับในปี 2024 ก็ดร.ท่านมาก็มาเหมือนแถลงข่าวแหละมาพูฟความสำเร็จนะครับว่า การที่เรานำ Wolffia Superfood เนี่ยหรือ Green Caviar เนี่ยเข้าไปร่วมกับโปรตีนธัญพืช หรือโปรตีนชีวจิตของบริษัทไร่สายชนหรือของเรานะครับ ที่ทุกคนทานนี่แหละ ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ มีการตอบรับจากผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ ผลจากการรับประทานนะครับ60 วัน คือร่างกาย มีไขมันดีขึ้น ไขมันไม่ดีลดลง แล้วก็ รูปร่างดีขึ้นนะครับ รวมถึง ความ fit firm นะครับ ผมก็ไม่รู้เขาตรวจยังไงนะ ระบบประสาทและสมองดีขึ้นนะครับ การนอนหลับดีขึ้นนะครับ คือทุกอย่างอ่ะมันเรียกว่า perfect ที่มนุษย์จะฝันถึงดีกว่านะครับ ด้วยการใช้แค่อาหารเมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์สดเนาะเพราะท่านพูดถึง functional food คืออาหารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงร่างกายได้ทุกอย่าง ขอให้คุณทาน you are what you eat ใช่ไหมที่เขาบอกก็คือกินยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็คงฝันถึง dream food คืออาหาร5หมู่ครบผักอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเข้าจริงชีวิตจริงมันทำไม่ได้ถูกไหมครับ ตู้เย็นมันก็ไม่พอเก็บของตู้เตอร์มันก็ไม่พอ มันก็ต้องใช้เทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์อาหารเข้ามาช่วยเกี่ยวกับอะไร เข้ามาช่วยเกี่ยวกับการทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นโมเลกุลเล็กลงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับน้ำเป็นส่วนสำคัญ ก็คงต้องเอากลับไปชงน้ำเพื่อให้ได้การโหลด แล้วก็ การดัก drug delivery นะครับผ่าน ระบบดูดซึมร่างกายเนี่ยมันต้องใช้น้ำกับสารอาหารถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีนาโนธัญพืชเนี่ยนะครับของยูสมายเนี่ย ตอบโจทย์ นะครับก็เลยพัฒนา Wolffia ทีนี้ก็เอา Wolffia มาพัฒนาต่อนะครับก็กลายเป็นตอนเนี้ยจำหน่ายแล้วนะครับ เป็นทางการแล้วนะครับ เป็นโปรตีนชีวจิตสูตร limited edition นะครับ ก็คือ plus Wolffia Superfood เข้าไปนะครับนะโดยการปรับ ตัว อื่นลงเล็กน้อยนะครับ ลงเล็กน้อย แล้วก็เพิ่ม Wolffia เข้าไปนะครับ แต่ ผมมั่นใจว่าหลังจากที่เราเปิดล็อตเนี้ยนะครับ ที่เป็นล็อต 3,000 บาท6,000 ใช่ไหมที่ท่านบอกว่าท่านให้อยากให้ประชาสัมพันธ์ช่วยกันหน่อยก็คือ 2 กระปุก 6,000 เหลือ 1,990 บาท วันนี้ยังสั่งได้อยู่นะครับ ยังสั่งได้อยู่ แล้วก็คิดว่าคงสั่งได้แค่วันนี้แหละ สิ้นสุดก็คงวันนี้นะครับ อยากสั่งกี่ชุดนะครับ แต่ก็อย่าไปตุนเยอะนะครับ สั่งเข้ามาได้ทางเพจแอดมินแล้วก็ Shopee Lazada อะไรได้หมดเลยนะครับ จะจัดส่งให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือตัวเรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้ว ทีนี้ คำถามก็คือว่า ทานบ่อยได้ไหมทานบ่อยได้ครับทานคือมันคือสลัดผักนึกออกไหมมันคือสมูทตี้เหมือนเราเดินเข้าไปในห้างแล้วสั่งสมูทตี้ผักรวมใส่ธัญพืชทาน ใส่ได้ครับทานได้ทุกวันแน่นอนแล้วก็ดีซะด้วยนะครับดีซะด้วย ทีนี้ ไอ้ Wolffia เนี่ยคืออะไรนะครับ Wolffia คืออะไรผมให้ดูสไลด์นิดนึงนะครับอันนี้ผมเตรียมมาแล้ว Wolffia เนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นลักษณะเนี่ยครับเป็นผักเป็นเม็ดๆเม็ดๆนะครับเป็นพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับเป็นพืชดอกที่มี ขนาด เล็กที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์มากนะครับตัววิตามิน B เนี่ยที่เกี่ยวกับสมองนะครับ สูงเท่ากับไข่ไก่9ฟองต่อ1 serve นะครับต่อ1 serve นะครับ1 serving ก็คือที่เราจำหน่ายเนี่ยเรากิน1ครั้งได้1 serving จะได้เท่ากับไข่ไก่9ฟองเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีคุณอาจจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่า Wolffia สดเนี่ยหรือผำสดนะครับหรือ Green Caviar เนี่ยจำหน่ายอยู่ในห้างเรมอนฟาร์มนะครับฟาร์มฟู้ด ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกรูเม่พารากอนเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่า Green Caviar เริ่มเป็นที่นิยมในการเอาไปท็อปปิ้งเอาไปโรยเอาไปทำอาหารซึ่งแน่นอนครับตัวโปรตีนของ Wolffia เนี่ยมันเป็นโปรตีนบริสุทธิ์แล้วมีกรดอะมิโนครบ เรียกว่าทานน้อยแต่ได้มากแล้วก็วิตามินอื่นๆเนี่ยโอ้โหสูง สูงมากนะครับ B complex เนี่ยครบเลยนะครับ กระดูกผิวผมเล็บสมอง รูปร่างต่างๆอันนี้ก็แล้วเมื่อวานเนี่ยผมเห็นมันมีโฆษณาของญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นเริ่มสนใจก็เห็นเป็นโฆษณาญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นก็เริ่มนำไปทานแปรรูปนำไปท็อปปิ้งนะครับ ต้องบอกว่านอกจากสรรพคุณหรือประโยชน์เยอะเนี่ยอร่อยด้วยนะจริงๆเขาตัวเขาเองอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับนี่ก็ เป็นงานที่วิจัยนะครับผ่านมหาวิทยาลัยอันนี้ของมหิดลก็แถลงว่าพืชจิ๋วพื้นบ้าน superfood เมืองไทยนะครับที่จะแบบ โอ้โหประโยชน์นี่ คือ ถ้าเขาระบุหรือเจาะจงเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่าการทาน Wolffia superfood เนี่ยมันช่วยเรื่อง anti aging เรียกว่าเต็มระบบ นะครับ anti aging ก็เกี่ยวกับอะไรครับอาจจะชะลอวัยนะครับแก่ช้า ผิวไม่เสื่อม สมองยังความจำดีอยู่ระบบร่างกายไม่ผิดปกติพวกนี้มันคือ anti aging ซึ่งมันจะมีหลายกลุ่มแต่ต้องบอกว่า Wolffia เนี่ยมันทำงานได้โดดเด่นมากๆเลยโดดเด่นมากๆเลยแล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นพืชดอกชนิดเล็กที่สุดในโลก ที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตครับเหลือเชื่อไหม ปกติพืชจะต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตนะเพราะมันเป็นไฟเบอร์ถูกไหมส่วนมากมันก็จะผ่าน ตัวที่มันเรียกว่าโพลีแซคคารายด์ต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Wolffia เนี่ยกลับอัดแน่นไปด้วยโปรตีนบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็กลุ่มวิตามินบริสุทธิ์ ซึ่งพอไปค้นพบเนี่ยโลกก็เลยตื่นตัวรับ Wolffia เนี่ย เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดคือกฎ ข้อเดียวของ Wolffia คือน้ำต้องสะอาด ถ้าน้ำไม่สะอาด Wolffia มันจะตายครับนะครับ นี่ก็ไปแถลงข่าวเนาะผมไปแถลงข่าวกับ ช่อง NBT นะครับก็ ต้องบอกว่าตอนนี้คือวงการสุขภาพนี่ตื่นตัวมากเกี่ยวกับตัว Green Caviar เพราะว่า ประโยชน์มันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโดดเด่นเลย โดดเด่นที่สุดของเขาเลยก็คือเกี่ยวกับอ่อนเยาว์อ่อนวัยเมื่อวานด็อกเตอร์ก็พูดทิ้งไว้ว่า อันนี้มันเรียกโปรตีน อะไรนะโปรตีนย้อนวัย มันคือplant based anti aging อ่ะคือมันคือโปรตีนย้อนวัยโปรตีนชะลอวัยคือเราทานแบบนี้คุณทานอัลมอนด์คุณทาน ถั่วลันเตาสีทองคุณทานผัก5สีและคุณทาน Wolffia Superfood ที่มัน mix กันอยู่เนี่ยนะครับกระบวนการที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันช่วยให้เซลล์อ่อนเยาว์ขึ้นและช่วยในการผลัดเซลล์ใหม่ ซึ่งร่างกายเนี่ยมันจะเสื่อมลงเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มที่ เกิน30เนี่ยระบบในการสร้าง NAD เขาเรียก NAD เนาะนะครับคือการที่ทำให้ร่างกายมันยังมีความหนุ่มสาวเนี่ยมันจะเริ่มลดลง เพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจเรื่อง anti aging เกิน30ต้องรีบดูแลแล้วเพราะว่าหลังจาก30มันจะยุบมันจะลดลงถ้าใครอยากจะสาวอมตะเลย เริ่มตั้งแต่30นะครับได้เลยแล้วก็ใครไม่เป็นไรแหละเพิ่งมาฟังตอนนี้อยากจะหยุดเวลาไว้อยากจะชะลอวัยไว้นะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่แก่นะแก่แน่นอนนะครับมนุษย์แก่แน่นอนแต่ให้ช้าที่สุดตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า80บางทียังสาว คือ โลกอ่ะมันเข้าสู่ในยุคที่อายุไขเนี่ยมันเริ่มขยายตัวเพียงแต่ว่าใครรู้ความลับก่อนใครทานก่อนใครปฏิบัติตัวได้ดีกว่าใครมีทางลัดหรือเคล็ดลับมากกว่า นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ เรื่องความหนุ่มสาวเรื่องความย้อนวัยไม่อยากแก่แล้วก็ ปฏิเสธเคมีอันนี้ถูกไหมครับอันนี้ไม่ใช่เคมีอันนี้ใช้ลักษณะของชีวภาพใช้ลักษณะของ biochemical นะครับก็คือ ธรรมชาติของมันเองนะครับก็คือสารตามธรรมชาติหรือภาษาไทยเรียกอะไรนะพฤกษาบำบัดพฤกษาบำบัดหรือมีอีกศัพท์หนึ่งก็คือชีวจิตเนี่ยอันนั้นเนี่ยพวกนี้มันมีคำทดแทนได้หมดเลยก็เอาง่ายๆครับมันคือการดูแลร่างกายหรือสุขภาพด้วยธรรมชาตินะครับไม่ว่ากินน้ำสะอาดนอนหลับให้สบายอยู่ในที่อากาศดีแล้วก็กินอาหารดีๆเนี่ย 3-4 หมวดเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณอายุยืน แล้วดูดีตลอดเวลาแล้วดูดีขึ้นด้วยคือถ้าเกิดใครไม่เคยดูแลตัวเองเลยไม่เคยกินโปรตีนพืชเลยไม่ค่อยทานผักเลยผมบอกเลยคุณลองทาน ดูบ้าง ประมาณ 30-60 วันเนี่ยคุณจะมีคนทักเลยว่าผิวว่าเด้งผิวใส ทำไมแววตาสดใสทำไมดูสดชื่น ความจำดีขึ้น ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับอารมณ์ก็จะดีสุขภาพจิตก็ดีคือทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงคือถ้าเกิดถามว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตเลยที่ทำให้คุณ มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าอย่างแรกคือเปลี่ยนความคิดก่อนพอเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมเปลี่ยนถูกไหมพอพฤติกรรมเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยอาหารก็จะเปลี่ยน เพราะอาหารเปลี่ยนนะครับเพราะอาหารเปลี่ยนอาหารจะเปลี่ยนเป็นร่างกายพอร่างกายเปลี่ยนจิตใจเราก็จะเปลี่ยนนะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่ร่างกายดีสุขภาพดีดูดีคุณอาจจะเคยเห็น ผู้สูงวัยไม่ต้องผู้สูงวัยหรอกนะครับคนที่เริ่มทำงานแล้วเนี่ยบางคนทำไมดูโทรม บางคนทำไมทำงานหนักแต่ว่าดูดีเหมือนเดิมเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าแตกต่างกันแค่อาหาร อันนี้มีงานวิจัยรองรับนะครับแตกต่างกันแค่อาหารนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่าผมก็ตกผลึกเรื่องนี้แหละ ก็เลยคิดว่าถ้าเราพัฒนาอาหารที่มันสะดวกเร็วง่ายได้ประโยชน์ครบ ไปตอบโจทย์คนที่ไม่มีเวลาไปตอบโจทย์คนที่ไม่ต้องการการปรุงแต่งไม่เอาน้ำตาล ไม่เอาผงชูรสไม่เอากลิ่นไม่เอา flavor ต้องการแบบ natural เนี่ย ผมต้องบอกว่าผมอยู่ในวงการนี้ 7-8 ปีเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นจาก natural จริงๆซึ่งต้องบอกว่าสมัยแรกๆทานยากมากนะครับแต่ก็มีลูกค้าประจำทานเยอะมากแต่วันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทานยากแล้วมันอร่อยเลยนะครับ เราใช้เวลาพัฒนาตัว VIP เนี่ยน่าจะ3ปีและปีนี้เป็นปีที่9กระโดดเพราะว่าทางฝั่งของดร.บุ๋มเนี่ยนะครับกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ของมหาลัยต่างๆเนี่ยเข้ามาระดมมันสมองแล้วก็ทำให้เกิด Future Food นะครับที่เป็นของคนไทยจริงๆที่มีศักยภาพในการแข่งขันแล้วก็มีศักยภาพในการรับประทานที่สามารถทานอาหารปกติแต่ได้ประโยชน์เหมือนสารสกัด ทานอาหารปกติแต่ได้ประโยชน์เหมือนสารสกัดนะครับเนื้อไหมคือเราอะไม่อยากทานสารสกัดหรอกถ้าไม่จำเป็นเราก็อยากทานผักทั้งชิ้นนี่แหละถั่วทั้งเม็ดถูกไหมครับวันนี้ทำได้แล้วสำเร็จแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยที่โลก ส่ง Wolffia Superfood เนี่ยหรือ Green Caviar พับเนี่ย มาให้เรามาอยู่ในประเทศไทยเราเลยได้ สุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้เครื่องดื่มชนิดหนึ่งเนี่ยกลายเป็นสุดยอดเครื่องดื่ม และต้องบอกว่าโชคดีมากที่คนไทย มีผับอยู่ในประเทศนะครับแล้วก็ได้ทานก่อนใครนั่นเองนะครับเมื่อวานก็ คนสั่งซื้อเข้ามาเยอะนะโอ้โหเยอะมาก คือหน้าเพจอะผมไม่แน่ใจเห็นมีคนคุยน้อยหลายคนอาจจะดูว่ามีคนคุยน้อยแต่หลังไมค์ เยอะแบบถล่มทลายนะครับแล้ววันนี้ต้องทยอยส่งวันนี้ก็ต้องทยอยสรุปยอดแล้วก็ ใครสั่งไว้ โอนตังแต่ไม่ได้ส่งสลิปรีบมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอบหลุดแล้วก็รอบเนี้ยผมว่าหมดแน่นอน นะครับ ส่วนหนึ่งที่ได้ผลิตล็อตใหญ่ออกมาเพื่อนำมาเนี่ยแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จะนำไปโรดโชว์ที่สยามสแควร์ด้วยเนี่ยแต่สยามสแควร์เนี่ยไม่ใช่ราคานี้นะฮะ สยามสแควร์เนี่ยผมจำได้ว่าราคา list ออกมาแล้วน่าจะ 3,900 ต่อ 3 กระปุก นะครับซึ่งเป็นคนละราคากับตอนนี้เลยนะครับตอนนี้คือ2กระปุกกับ 1,900 นะครับ2กระปุก 1,900 ก็ตกกระปุกหนึ่งไม่ถึงพันนะครับราคาเต็มจริงๆเนี่ยเปิด price ข้างกระปุกหรือการคำนวณราคาเบื้องต้นเนี่ยนะครับต้องไม่ต่ำกว่า 2,400 บาทแน่นอนเพราะว่า ตัว Wolffia เนี่ยราคาไม่ถูกนะครับราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ Wolffia 100 กรัม จะได้ Wolffia 100 กรัมในรูปเนี่ยจะได้ Wolffia แค่ประมาณ4กรัม เพราะว่าน้ำเขาเยอะมากนะครับนี่มันคือ อภิมหาสารอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามแต่นะครับที่สนใจนะครับอยากสั่งซื้อโปรตีน superfood Green Caviar นะครับอยากทดลองหรือเคยทานแล้วโอ้โหเมื่อวานมีคนแบบทานมาแล้วดีมากเลยค่ะชอบมากเลยเนี่ยใครชอบแนวทางนี้ใครอยากได้โปรตีนที่เป็นลักษณะของ whole protein ก็คือผักและธัญพืช 100% ไม่ปรุงแต่งนะครับแล้วก็ใครชอบเทคโนโลยีใหม่ๆใครอยากสนับสนุนสินค้าของคนไทยนะครับและอย่างที่บอกว่า มั่นใจได้เลย <laughs> เพราะว่าอันนี้งานนี้เป็นงานระดับนวัตกรรมแล้วก็เป็นงานระดับที่ระดมมันสมองของเมืองไทยเข้ามาช่วยกันนะครับเมื่อวานดร.บุ๋มก็มาช่วยเราไลฟ์เนาะก็อธิบายนะครับน่ารักมากๆเลยท่านเชี่ยวชาญมากๆนะครับ ต้องบอกว่าการจัดสรรจัดทัพการจับนั่นใส่นี่เนี่ยมีเหตุผลทั้งสิ้นเกี่ยวกับสุขภาพต้องบอกว่าโอ้โหดีจริงๆแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ายังไงนะครับแต่ข้อสรุปวันนี้ที่จะมาเล่าก็คือ โปรตีนชีวจิตนะครับผสมกับ Green Caviar เนี่ยนะครับเราเน้นเรื่องสรรพคุณหรือประโยชน์ด้านความอ่อนเยาว์เลยชี้ตรงนี้เลยว่ามันคือโปรตีนช่วยอ่อนเยาว์โปรตีนช่วยย้อนวัยเลยนะครับ ช่วยฟื้นฟูระบบร่างกายระดับเซลล์เลยนะครับผิวผมเล็บกระดูกเลือดสมองนะครับคุณจะค่อยๆดูเด็กขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับด้วยการใช้อาหารเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ ทานได้ตั้งแต่อายุ30จนถึง100ปีเลยเพราะว่านี่คืออาหารโมเลกุลเล็กที่สุดในโลกที่ไม่ปรุงแต่ง นี่คืออาหารโมเลกุลเล็กที่สุดในโลกที่ไม่ปรุงแต่ง นะครับ เหมือนเรา ต้มข้าวต้มผักไปเปื่อยแล้วมาบดให้ละเอียดแล้วก็ ทานอะไรอย่างนี้เลยเหมือนสมูทตี้ที่มันปั่นได้ละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากเอาไว้เนาะวันนี้ไลฟ์ง่ายๆกับสุขภาพวันละตอนตอนที่74นะครับแล้วก็ แน่นอนอย่าพลาดนะครับโปรโมชั่นนี้ราคานี้คงเป็นไปไม่ได้มันเป็นราคาที่เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก ทางผู้ใหญ่หลายท่านนั่นเองนะครับเพื่อจะกระจายนะครับสินค้าไปให้ถึงมือผู้บริโภคทุกคนได้รับประทานแล้วก็ มีความสุขกับการดูแลสุขภาพครับสุขภาพดีกว่าในแบบที่คุณง่ายกว่าแน่นอนครับวันนี้สวัสดีครับ